สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็จะมีเรื่องมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะ เรื่องความฝันของเจ้าเจ้าของแล้วก็เลขลับวงในสายแรกมาแล้วเนาะค่ะ สายสองก็ อ่าตังงิดตังงิดมาแล้วเด้อค่ะ โทรมาเมื่อเช้านี้เดี๋ยวเอาเป็น ให้แน่ใจก็เนาะค่ะ เดี๋ยวให้แม่โทรมาอีกมื้อแลงก่อนว่า ได้หรือบ่ได้เนาะค่ะ ว่าได้ได้ จังใด จังใดหนูจะว่างได้ล่ะ ถ้าได้แล้วก็จะฟ้าวมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกก็ขอเว้าเรื่องตะกรุดก่อนนะคะอันที่แม่แม่ เอฟ ซี เราบูชาตะกรุดของอาจารย์วัดป่าไปไหมคะมื้อนั้นเพิ่นได้รับวันศุกร์เนาะค่ะเลข วันศุกร์มื้อนั้นเลขลาวก็ออกเลยค่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นถือเลขสามตัวได้จังไดทั้ง ที่สองปีมานี่เพิ่นยังบ่เคยถือเลขเลยเพิ่นว่าค่ะ อ่าแม่ได้เบิ่งอ่าคงสิได้เห็นเลขลาวเนาะมันออกอิหยังก่อนล่ะฮึ หกสามสามกับสองหกบ่
สองหก
ค่ะแล้วก็มื้อที่ตาเรื่องจุดให้ก็เกือบแตกสามตัวค่ะ แต่ว่าเมื่อวานก็เอามาฝากแล้วเนาะในในส่วนเลขธูปราวของตาเรืองเนาะในเอียงก่อนละฮะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปลืมขึ้นแต้มลดแต้มน้ำเนาะ
เลขสองตัว
วันนั้นได้หาได้สองสองห้าออกหกสามสามมึงดู ขึ้นปะ
ให้สองตัวสองห้าออกสองหก
ค่ะ
สองหกขึ้นขึ้นหลักหน่วย
น้องเจบุญบอกสองสี่เอาไปออกสองหก
อืม
<laughs> น้องเจบุญบอกจี้จ๋องจ๋องมาสั่นเพิ่นว่ามึงดูเกือบมันสามตัวคือกันเนาะ
จ้ะ
เอา ก็เรื่องตะกรุดก็ยังมาหลายดอกค่ะ ของปูวัดป่ามื้อนี้ก็มีแค่ อ่าเหลืออยู่สิบสิบอันนี่แหละค่ะ ตอนอาจารย์ก็ เดี๋ยวสิเข้าไปถามอีกว่ายังบ่นะคะ เอา วันนี้เราก็มาเว้าเรื่องความฝันหนูก่อนบ่ เอาความฝันก่อนเนาะเราจังมา
จะเอาความฝันจ้าเอาความฝันจ้ะ
จังมาอ่าเลขลับวงในสายแรกเนาะค่ะ
อ่ะ
มือเว้าเว้าเรื่องความฝันของใจบุญเนาะค่ะฝันตั้งแต่มื้อคืนตองหวดคือจัง เลขออกวันที่สิบเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ เลขออก
แมน
หนูหนูหนูฝันคือวันที่สิบแปดซั่นดอกเนาะที่อ่า
สิบเจ็ด
อ่าเซียนใดให้เลขเข้ามาฮึ
เลข
สิมีเซียนโทรมาบอกอยู่ดอกว่าให้ซื้ออ่าแปดสองเออให้ซื้อสองอ๋อหนูจำได้แล้วเซียนสนั่นวันดุงที่เพิ่นให้เน้นสองแปดล่างเนาะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
แล้วก็มีเซียนอีกเซียนหนึ่งให้ให้มาคือกัน ให้เน้นแปดหาล่างเม็ดเดียวเนาะค่ะบัดนี้ใจบุญก็เลยเอามาเขียนใส่อ่า เขียนใส่สมุดจังซี่ล่ะค่ะแล้วก็เอาไปเสี่ยงใต้หัวบ่นอนเนาะค่ะ ฝันค่ะ ฝันเห็นลุงกับบุญพารวยนี่ค่ะว่า ไปซื้อทองมาเส้นบักใหญ่หนึ่งมีแต่ผู้ละเส้นบักใหญ่หนึ่งเพิ่นก็สิย้านคนมาเห็นทองเพิ่นเนาะเพิ่นก็เอาข้อเสียมาข้อแบบว่าผู้ชายแล้วใส่เสียมีข้อปกกันไหม
จ้ะ
เอาออกมาไว้ข้างนอกย้านคนบ่เห็นค่ะ นั่นล่ะก็เลยว่าป๊าดคือสิย้านคนบ่ฮู้เนาะว่าพากันไปซื้อทองมาย้านบ่ฮู้หั้นแหล้วว่าซั่น เพิ่นว่าพากันลักไปซื้อทองบ่ละเส้นมานี่หนูก็เลยเว้าขึ้นว่าโอ๊ยซื้อก็ซื้อโลดของหนูก็มีกันผีมีทั้งกำไลแขนทั้งสร้อยคอก็เลยว่าจั่งซี้ภาษาหยังได้แต่สร้อยผู้ละอันซื่อๆว่าซั่นแต่ว่าในความฝันมีสามคนนึงนี่ค่ะวันนี้ส่วนกันส่วนกันสิอั่นขึ้นรถคือจังว่าเฮาสิไปวัดป่านี่ล่ะป่าเฮาฟ้าวไปอั่นหา เอฟ ซี เถาะ เอฟ ซี มาจากทางไกลหลายเพิ่นจะมารักษาว่าซั่นถ้าจำบ่ผิดหนูว่ามันขึ้นรถอ่าคันนี้ล่ะมันสิมีรถเก๋งสองคันถ้าจำบ่ผิดหนูว่ามันคันนี้คักๆเพราะว่ามันขึ้นหลายคนอยู่แต่ว่าตอนได้ทองน่ะมีสามคนเด้มีหนูมีลุงแล้วมีบุญพารวยแต่พอขึ้นรถไปมีเบิดทั้งทีมงานเลยบัดนี้ค่ะนั่งกันเนาะรถคันนี้มันก็นั่งได้เจ็ดคนพู้นเนาะเต็มรถหมอกกอกอยู่
จ้ะ แม่นแม่นตัวใดล่ะเลขทะเบียนรถบาดที่นี่
ทะเบียนรถคันนั้น ทะเบียนรถคันนั้นบอกคันอิหยังของฟังพระเรือยางไปเบิ่งดูค่ะเฮ้ยนี่คันนี้คันข้างหลังเขานี่
ในขั้นนี้บ่
มันออกอยู่เดะล่ะบางหนึ่งสี่เออ
สี่เก้าหนึ่งสองบอก
งวดบางหนึ่งเกือบสามตัวแตกอยู่เดะล่ะ
อ๋อ เมื่อแม่นงวดนี้สิมาอีกบอกหนึ่งเก้าตัวเก้าอีก
สี่เก้าหนึ่งสองก็ออกหนึ่งเก้าอันแล้ว
เดี๋ยวเก้าสองยังมาออกเด้อเนาะกับหนึ่งสอง
สามตัวตรงมันออกห้าหนึ่งเก้าเนาะ
ค่ะ
แมน
แม่น
เลขนี่มัน
สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่งเนาะโอ
ค่ะสี่เก้าหนึ่ง้ มื้อนั้นก็เสี่ยงนี่ล่ะค่ะถามว่าเสี่ยงตัวใดก็เสี่ยงสองแปดกับแปดห้าค่ะนี่เห็นปะ
เห็น
อืม
เห็นค่ะเห็น
ค่ะเสี่ยงสองแปดกับแปดห้ากับฝันว่าได้เจ้าของในไซทองแล้วก็ฝันเห็นลุงแล้วก็กับบุญพารวยนี่ล่ะค่ะหาศูนย์มาจากไสแม่นบ่ทุกคนไม่ไหวถามหนูเนี่ยหนูเตรียมแค่สองตัวนี่นึง
หาศูนย์ มาแต่มาแต่ไสมาแต่ไส
ห้าศูนย์มาจากไหน จังสั่นใจบุญ
ได้มาแต่ไสเลขห้าศูนย์
เอาหาศูนย์กับหนู คอนหนูฝันยังสิหนูสิติกับหนูฝันในท้องยังไงมันสิมักเป็นหาศูนย์หรือศูนย์หาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เมื่อวานหนูกับฟันตัวเดียวเห็นบ่ซั่นเก้าห้าศูนย์มึงดูมันออกห้าหนึ่งเก้าเกือบแตกสามตัวมึงดูโอ้
ห้า เปลี่ยนเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเถอะ
ยเนาะถ้าหนูก็ยังบอกอยู่ถ้าหนึ่งไม่มาจะเป็นศูนย์ทันทีถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นหนึ่งทันทีเป็นอีหลีค่ะเป็นหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเว้าเรื่องเลขลับวงในเฮาก็เกือบเนาะมันไปอยู่ข้างหน้าสองงวดแล้วเด้
หาหนึ่งติ
อืมงวดนั้นหนูฟันหนึ่งเก้ามันก็ไปอยู่หนึ่งเก้าหก
อืม
งวดนี้อันสายลับวงในฟันไว้ที่ห้ากะห้าหนึ่งเก้าเบิ่งดูค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเจ็บใจอีหลีเด้ไอ้ถือก็บ่ให้ถือแน่เด้เดี๋ยวนี้เอาบัดนี้ในความฝันของใจบุญก็มีจังซี่ค่ะยังบ่ฝันเพิ่มหยังอีกว่าบ่ฝันแต่ว่าเมื่อคืนนี่มันมันมันเป็นจำอีหยังบ่ได้แต่ว่าเป็นศูนย์ศูนย์อยู่คิดว่าวันนี้น่ามีศูนย์แท้
ห้าหนึ่งเก้า สิมีศูนย์บ่
ค่ะ
เป็นศูนย์ศูนย์อยู่ติ
เป็นศูนย์ศูนย์งวดนี้วันนี้ห้ามว่าเรื่องลับวงในสายแรกกันเลยนะคะมาแล้วสดๆร้อนๆเนาะค่ะแม่ว่าโอ้ย่านคันปล่อยซาอะไรก็ย่านถือกอกคือพับบ่ได้เนาะบัดนี้ หืมนี่เลขลับวงในสายแรกมาแล้วค่ะงามบ่ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวแล้วก็รองอีกเม็ดเดียวนะคะ
โอ้เลขงามตัวเนาะใจบุญเนาะ
โอ้ย
เนาะมีตัวใดแนวลองอ่านให้ผู้ชมฟังแหน่
อืม
บนสามหกศูนย์
ชุดเดียวเลยบอก
ล่าง
ค่ะ
ห้าห้าล่องศูนย์สี่ป้าดบ่หลายตัวเด้ล่ะเนาะ
ค่ะ โอ้เลขงวดนี้ติดศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
งามงามงาม
ลองลองลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเหมือนแรงมาฝันดีบ่แต่ว่าหนูก็สิเสี่ยงคือกันแต่ว่าผู้เอ่อผู้เจ้าของเลขเพิ่นว่ามันฝันดีเด้อค่ะ
แม่น
บ่
เออเพิ่นว่าลองอันหนูก็เลยว่าพ่อหนูขอเอามาเว้าสู่ฟังนั่นให้ให้ท่านผู้ชมตีเอาได้บ่จังซี้นะคะเพิ่นเสี่ยงเมื่อคืนแล้วเพิ่นส่งมาให้ใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่ค่ะเพิ่นโทรมาบอกว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้รองเท้ารองเท้าคู่หนึ่งคู่ใหญ่ที่สุดว่าซั่นมันหมายความว่าจั่งใด
คู่ใหญ่ที่สุด
คู่ใหญ่ที่สุด
สิบ่ได้รางวัลใหญ่ที่สุด
เลขใหญ่ที่สุดบ่ <laughs> หรือว่าจั่งใดได้มาคู่หนึ่ง
คู่คู่ใหญ่ที่สุดแมันบ่
รองเท้า ค่ะ
เบอร์ใหญ่สุดคือเบอร์หยังรองเท้าคน
สี่สิบบ่
เบอร์สี่ศูนย์บ่
บ่แล้ว
โอ้ยมันใหญ่สุด
เบอร์ใหญ่อยู่
ห้าสิบมีอยู่บ่เบอร์บ่นะมีฮอดอยู่บ่
เบอร์ใหญ่สุดติ
ยังเก่งก็สิสี่สิบห้าบ่
ประมาณนั้นล่ะสี่สี่สี่สิบห้า
เบอร์ใหญ่ที่สุดคู่หนึ่งบัดนี้มีแม่เอ่อแม่คนหนึ่งโทรมาถามหนูมื้อเช้านี่ว่ามีไผฝันบ่หนูก็เลยเว้าเรื่องความฝันของคุณพ่อเลขลับวงในนี่ล่ะมันก็ว่าเกิบก็เก่าคือเก่าตัวหนูมันสิเก่าหยังว่าซั่น
เก้าแต่ว่าเบอร์ใหญ่สูงสุดคืออีหยังเท่านั้นล่ะปกติคนนี่บ่แม่นว่าสิไปเอาเบอร์ใหญ่แบบสุดๆเด้
อ๋อ เนาะ
ปกติคนเฮา
ปกติคนก็สี่สิบค่ะใหญ่ที่สุดคือสี่สิบ
ก็สิบ่สี่สิบสี่สิบ สี่สิบสี่
น้อย
มีสี่นี่ล่ะอยู่ในหลักสี่
เนาะ น้อยน้อยที่ที่คนสิแบบกายสี่สิบไปเนาะ
อ่า จ้ะอยู่ในหลักสี่นี่ล่ะ
ปกติก็สามแปดสามเจ็ดสามแปด
อันนั้นคือพิเศษ คนพิเศษอันนั้น
เอออันนั้นคือความพิเศษเฮ้อสิมาย่ำใส่อันนี้บ่
ยังว่าเนาะ
สี่ศูนย์นี่บ่
นั่นล่ะ
ได้เกือบคู่นึงอย่าลืมเด้องวดเมื่อกี้อันนี้สายแรกอวยหัวเด้อค่ะให้หกหนึ่งออกเก้าหนึ่งเนาะออกหนึ่งเก้าอันนี้ก็อย่าลืมอวยนำแน่เด้อค่ะนี่
แม่น ให้ระวังเลขหกเนาะ
อันนี้หาหานี่คือสิบ่อวยไปหยังดอกตินี่
ไว้บ่ได้ที่หา
ห้ากับสองก็อย่าลืมเด้อค่ะตัวเดียวกันเด้
เป็นได้
แม่น
มันก็ตีได้สองแบบ
ค่ะ
ห้าสองตัวก็ห้าสองก็ได้
แม่นแล้วก็ห้ากับสองก็เป็นเลขตัวเดียวกันเด้เบิ่งดีๆแล้วค่ะ
หั้นนะ
แม่น
เอานี่แคปหน้าจอไปได้ค่ะท่านผู้ชมสายแรกมาใหม่ๆสดๆค่ะกับเป้ามาบอกสู่ฟังเลยค่ะ
ให้ระวังเลขหกตัวเดียวระวังจะเป็นเก้า
นี่ เนาะส่วนมากก็จะไม่แรงตันเนาะเราก็จะเป็นตรงๆเลย
แม่นจ้ะ
แต่ว่า จับตาเบิ่งให้ดีงวดนี้หลุดสองงวดแล้วนี่เพิ่นว่าปกติเลขเพิ่นบ่เคยหลุดฮอดสองงวดเด้ค่ะหลุดงวดเดียวก็สิมาเรียงสามงวด
ว่างวดนี้แล้วสิฟันแคนๆน่ะ
เนาะย่านแม่นอยู่
รุดไปแล้วสองเด้
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะนี่
ฟัง
นาทีเฮาได้ไปค่ะนี่
ได้เก้า
โอ้ได้เก้าแล้วบ่โอ้นี่ล่ะค่ะก็แคปไว้เนาะค่ะในส่วนความฝันน่ะใจบุญฝันว่าจังใดก็สิฟ้าวมาเว้าต่อแล้วค่ะมื้อแลงก็สิฟ้าวต่อสายตรงหาคุณแม่เนาะค่ะว่าเลขลับวงในสายสองมาไปเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นจะให้เร็วค่ะขอแก้มือคืนงวดนี้ว่าซั่นเลาว่า
อืม ขอแก้มือคืน
ค่ะแต่ว่าให้ไวก็ ก็ลองเบิ่งกัน แล้วก็ย้านคนก๊อปว่าซั่นเลาว่าแต่แต่ก็คือว่านั่นล่ะมันก็บ่ได้ย้านคนบ่แม่นว่าเพิ่นจะก๊อปดอกค่ะเพราะว่าสายในแต่ละสายของเพิ่นมันก็มีมาคือกันเดะค่ะแต่ว่ามันก็จะมาตรงกันกับของเราซื่อๆจั่งซี้เนาะค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเมื่อกี้นี่หลายเดะหลายสำนักที่ตรงกัน เดี๋ยวก็ว่ามีสามแปดได้ก็แต่ละสายเนาะค่ะมันแตกต่างออกไปเนาะ
จ้ะ
สายนี้ก็ได้ตัวนี้สายนี้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ผู้ใดก็มีแต่เลขลับวงในสายในเนาะค่ะผู้ใดเคยถือน้ำสายของไผก็จับตาเบิ่งแต่น้ำสายของอ่า ที่แม่เคยติดตามมาเนาะค่ะบ่มีดอกว่าของผู้นี้เป็นของปลอมของผู้ใดเป็นของจริงจังซี้นะคะเราก็บ่รู้เนาะเพิ่นก็โทรมาแบ่งปันแนวทางเราก็อยากเอามาเว้าสู่แม่ๆพี่ๆฟังเนาะค่ะก็อยากให้ถูกไปนำกันเนาะค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเลขลับสายในก็ไปอยู่ข้างหน้าสองงวดแล้วคือกัน เนาะงวดนี้ให้แตกโป่งแม่ๆเนาะ
จ้ะ
งวดนี้น่าจะ
ค่ะ
มาตรง
เนาะ ค่ะอาการในส่วนเลขธูปก็สิจุดให้คือเก่าเด้อค่ะผู้ใดอยากได้ก็ เดี๋ยวส่งให้ใน ไลน์ ให้คือเก่าค่ะ อ๋อ บัดนี้ก็บ่มีหยังมีไผอยากถามหนูบ่นี่ถามหยังหนูบ่นี่
ใจบุญน่ะ มักตัวใดแท้แท้บ่ เลขใจบุญน่ะ
ตอนนี้บ่
ใน ในใจใจบุญน่ะ มีตัวมักคักบ่
ก็มักห้าศูนย์คือเก่าค่ะมื้อนี้จักเป็นจั่งใดกับห้าศูนย์นี่เดี๋ยวก็ต้องรอรออีกก่อนค่ะว่าสิฝันดีบ่นี่ล่ะตอนนี้ลงทุนตัวใดแล้วก็มีสามหางนี่ค่ะ
แม่นบ่
นี่ สามหางนี่
เพราะว่าห้าศูนย์นี่ก็เป็นเลขความฝันแม่นบ่อันฝันน่ะเห็นทองนะ
เลข ตีออกจากได้
ตี
ฝันได้
ทอง
ออกจาก
ทอง
เนาะตีออกจากได้ทอง
ทองนะ
เลขสองแปดนี่มัน เลข อั่น เซียนอื
เช่นสนันเพิ่นฟันก็เลยเอามาเสี่ยงเบิ่งซั่นติ
ม โอ้จ้า
บัดนี้เลขแปดห้านี่ก็อีกเซียนหนึ่งเพิ่น
อ๋อจ้า
อ๋อ
ว่าเสี่ยงให้แหน่ผู้ฝันแม่นน่ะว่าซั่น
จ้า
ค่ะ
จ้ะเสี่ยงให้แหน่เด้อผู้ฝันแม่นก็เลยเอามาเสี่ยงกับฝันว่าเจ้าของได้ทองค่ะ
อ๋อ จ้าจ้า
เอ้า บ่มีหยังถามแล้วเนาะ
จ้าก็จะ
จ้า
เอาซ้ำ
รบกวนใจบุญสำนีละเนาะค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ค่ะเอาก็ให้แม่ๆเอฟ ซี เนาะค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งฝันดีจั่งใดก็โทรมาบอกสู่กันฟังแหน่เด้อถ้ามีอิหยังคืบหน้าความคืบหน้าจั่งใดเดี๋ยวใจบุญสิฟ้าวมาบอกสู่ฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
ใจบุญ
ะ